สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ 10 Minute Podcast นะครับ ก็วันนี้อย่างหน้าปกบอกไปนะครับ Point God แม่ง ได้ใจจริงๆนะครับ ผมก็เลย <laughs> ต้องเริ่มต้นด้วยหน้านี้ฮะ The Chris Paul Effect นะครับ Win Percentage before and after Chris Paul joined the team เนาะทางด้านของ Hornet จากยุ่ยๆมาเป็น 46.3 นะฮะ Clipper จาก 39 มาเป็น 60 Rocket จาก 67.1 ยุค Harden ใช่ไหมมาเป็น 79.3 Thunder 59 มาเป็น 61 Sun 46 มาเป็น 70 นี่คือบทสรุปง่ายๆครับของ Chris Paul นะครับจบแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับหลอกหลอกหลอกนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย เออนะครับ Super Thanks Super อะไรกันเข้ามาได้ถ้าใครชอบนะครับอ่ะวันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นคริสพอลหน่อยเนาะนะครับเรียกได้ว่าผ่านไป 4 เกมเนาะเจ้าตัวก็ลงเล่นไปประมาณ 30 นาทีนะครับ ถือว่าลงเล่นไม่เบาเหมือนกัน ลงเล่นไม่เบาเหมือนกันฮะนะแต่ว่าสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือคงไม่ใช่การทำแต้มหรอกเนาะแต้มเขามีอยู่ที่ 11.3 นะครับแล้วก็field goal เนี่ย 40%เรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักถ้าจะให้พูดตามตรงนะครับ แต่ ผมรู้สึกว่าการยิงของคริสพอลเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้in rhythm เท่าไหร่ คือผมไม่ได้หวังว่าแบบ โอ้โห มึงต้องเกินค่าเฉลี่ยลีกอะไรอย่างงี้นะ ผมว่าสักประมาณ 44%อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว ประมาณนั้นอ่ะ 44% 43% ไม่ได้หวังอะไรมาก ไม่ได้หวังการทำแต้มจากคริสพอลพูดง่ายๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือ เขามี 8.3 assist และมีเพียง 1.5 turnover เท่านั้นนะครับ ต่อเกมนะครับ คือเฮ้ยมันไม่เบานะ นึกภาพออกป่ะ มันไม่เบานะกับการที่คุณมีค่า assist per turnover rate อะ อยู่แบบ เท่าไหร่อะ เอา 8.3 หาร 1.5 1.5 1.5 3 6 4 5 คือประมาณ 5 หรือ 6 assist อะ ต่อ 1 turnover แล้วนี่ยังไม่ได้นับว่าเป็น turnover จาก การส่งหรือว่า bad pass ด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการได้คริสพอลมาเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างตอบโจทย์ Warrior ในชุดที่ 2 ครับ ผมจะยังย้ำคำนี้อยู่เรื่อยๆนะ ว่าคริสพอลเล่นดีในชุดที่ 2 ไม่ใช่ว่าเขาอยู่กับสเตฟอยู่กับเคลย์อยู่กับเดรมอนแล้วมันจะเล่นไม่ดีนะ แต่ผมกำลังหมายถึงว่าคริสพอลเนี่ย เป็นชุด 2 ที่ดี แต่ผมไม่ซื้อให้เขาเป็นตัวจริง อันนี้คือประเด็นหลักนะครับ แล้วในวันนี้แหละเราจะมาพูดถึงคริสพอลกันนะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณโจวีเรฮะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนักวิเคราะห์ Warrior จาก SB Nation Golden State of Mind นะครับ คือจริงๆอ่ะบทความนี้นะครับ คือเขาเขียนว่าอ่ะ Stephen Curry กับ Chris Paul เนี่ยโหถึงจะเป็น point guard ที่ต่างกันสุดขั้ว เกิดคนละยุคคนละ decade เนี่ย แต่ว่าเขาก็ ยังสามารถเล่นร่วมกันได้นะครับ แต่ประเด็นเนี้ยอาจจะเป็น subset ย่อยเนาะเพราะว่าวันนี้ผมอยากจะพูด ถึงประเด็นของคริสพอลในเรื่องการนำชุด 2 มากกว่านะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ไปดูกันเลยฮะว่ามันดียังไงเนาะทางด้านของคริสพอลครับ อย่างแรกเลยที่เราได้คริสพอลมาเนี่ย ประเด็นแรกเลยนะ มันคือการคุมจังหวะบอลครับ คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าคริสพอลไม่ใช่เป็นคนที่ fast pace หรือว่าเล่นเร็วนะครับ แต่สิ่งที่เขาทำให้ชุด 2 ได้ มันก็คือการเล่นช้าเนี่ยแหละ การควบคุมบอล การไม่ได้แบบว่า outburst การระเบิดจอแดนพูไม่หมายถึงไม่ได้จอแดนพูแย่นะ แต่หมายถึงแบบ ถ้าเป็นสไตล์จอแดนพูเนี่ย เกมมันจะเร็ว และเสียเร็ว และโดนสวนกลับเร็ว และ defense ก็ไม่ได้ดีอะไรมากนึกภาพออกไหมเออถ้าได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย งานจะค่อนข้างหยาบ แต่สิ่งที่คริสพอลได้มาเนี่ยการได้คริสพอลมาเนี่ยนะครับ คือการ slow pace down ในระดับหนึ่ง คือไม่ใช่แบบโอ้โหช้าจนแบบช้าไม่ใช่นะ คือแค่ slow pace down จาก Warrior ที่มันเร็วตอนแรกอะคือมันไม่ได้เร็วเท่านั้นเว้ย แต่ว่ามันชัวร์ขึ้นในชุด 2 นะ อย่างเช่นลูกเนี้ยคือ IQ ของเขาอ่ะค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ ถึงจะแก่อ่ะอย่างเช่นลูกเนี้ย เจอไซออน drop นึกภาพไหมเจอไซออน drop เสร็จ เอ้ยเอ้ย เอายังไงดีปุ๊บ เนี่ย แล้วคริสพอลก็เอามาขอบอลอีกที ถามว่าทำไมคริสพอลขอบอลฮะ คืออย่างแรกเลยคือ force ให้ทางด้านของไซออนวิลเลียมสัน mismatch ได้แล้วนะฮะ เนี่ยพอไซออนวิลเลียมสัน mismatch เสร็จปั๊บ set screen อีกที อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เสร็จปั๊บ พอลก็เล่นเองนะครับ อันนี้แหละคือโอเคมันเป็นลูก tough shot ผมเข้าใจนะ แต่ผมแค่กำลังจะบอกว่าประเด็นการคิดของคริสพอลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดี คือแบบหลาย ๆช็อตอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเข้าใจได้ว่าเล่นไปทำไม นึกภาพออกไหมอันนี้คือสิ่งที่คริสพอลมอบให้ แล้วสิ่งที่โจวีเรเขียนบ่อยมากเลยนะใน articles นี้นะครับ คือ credit must also be given to Jackson Davis นะครับนี่ก็คือ Trayce Jackson Davis นะ rookie ของ Warrior เนี่ยแหละ ที่ เฮ้ย เขาสกรีนได้ดีมากนะครับ แล้วก็เรียนรู้ได้เร็วพอสมควรว่าอย่าง early offense ลูกเนี้ย เห็นไหมอันนี้คือ 20 วิเอง อันนี้คือเป็นการ set early offense เกมรับของ Pelican ยังไม่กลับมาเลยนะฮะ อ่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นการ force mismatch ซึ่งถามว่าต้องชมใคร ต้องชม Trayce Davis ด้วยที่มา set screen ได้ตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องชมเหมือนกันเนาะ อ่ะ หรือว่าจะเป็นอย่างลูกนี้ครับ คืออย่างที่เรารู้นะว่าคริสพอลกับเขาเรียกว่าอะไรนะ big man แบบค่อนข้าง traditional อ่ะ ซึ่งแจ็คสันเดวิสเป็นอย่างนั้นนะ ก็คือการเป็น screener การ roll การ pressure the rim อันนั้นคือแจ็คสันเดวิสเลย มันเข้าคู่กับคริสพอลได้อย่างดี ผมใช้คำนั้นแล้วกันนะ อย่างเช่นลูกเนี้ย นะอย่างเช่นลูกนี้ก็คล้ายๆกันคือเล่น early offense เล่น early offense นะปุ๊บแล้วเห็นไหมเปลี่ยนมุมสกรีนโคตรสวยเลยแจ็คสันเดวิสปุ๊บเปลี่ยนมุมสกรีนเสร็จปั๊บอ่ะได้แลรี่แนนซ์จูเนียร์ drop แล้วก็ยิงนะครับคือผมว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยไอ้แจ็คสันเดวิสเนี่ยค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีหลายๆ ครั้งเลยนะในการสกรีนนะครับในการสกรีนและ roll เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าทำไมทางด้านของคริสพอลถึงเหมาะกับการที่ได้เป็นชุด 2 คือ คุณจะมีคูมินกาให้ใช้ คุณจะมีแจ็คสันเดวิสให้ใช้นะครับแล้วรอบตัวของคุณเนี่ยมันจะมีเกมรับเยอะ get ปะเคยชุดตัวจริงชุดตัวแรกเนี่ย คือถ้าถอดใครไปสักคนหนึ่งเนี่ยเคลสเตฟเดรมอนหรือว่าวิกกินส์เนี่ย เกมรับชุดตัวจริงมันจะยวบทันทีนะฮะอ่ะเนี่ยทีนี้ทำไงดีปั๊บคริสพอลขึ้นมาเซตปั๊บอ่ะ hand off ใช่ปะเล่น hand off เสร็จเนี่ยรู้จัก mismatch เอ้ยรู้ mismatch แล้วว่าได้ mismatch แน่ๆเนี่ยลูกเนี้ยปุ๊บได้ mismatch แล้วได้ mismatch เสร็จ ยิง mid range ถ้าถนัดนะครับ อะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าโอเคคริสพอลมีการ read เกมที่ไม่ได้แย่นึกภาพออกปะแล้วก็ไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้น อ่ะเนี่ย set screen double drag double drag เสร็จ ยังไง เนี่ยเชี่ยแจ็คสันเดวิดแม่งดีจริงว่ะ เนี่ยปุ๊บเหมือนโดน force ไปฝั่งนี้ใช่ป่ะแจ็คสันเดวิดเลยเปลี่ยนมุมสกรีน พอเปลี่ยนมุมสกรีนเสร็จปั๊บ ก็เลยได้spot โล่งๆนะครับ ซึ่งผมหวังว่าการใช้ point guard ที่เป็น traditional point guard และ traditional center ในชุด 2 เนี่ย จะ produce ตรงนี้ได้มากขึ้น จะเล่นแบบนี้ได้มากขึ้นนะครับ คือมันจะเป็นระบบง่ายๆที่ไม่ต้องเน้นความเร็วมาก นึกภาพออกไหมอ่ะหรืออย่างเช่นลูกนี้ อย่างเช่นลูกนี้ Trayce Jackson Davis ก็มาสกรีนปับ มาสกรีนเสร็จปั๊บอ่ะโดนไอซ์เนาะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือน่าจะโดนไอซ์นะ คือ force ให้ไป baseline พอ force ให้ไป baseline เสร็จปั๊บ เรียบร้อยแจ็คสันเดวิสมีthreat ในการ roll นะครับคริสพอลก็จ่าย เนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ย คือเราอาจจะไม่ได้เห็นว่า โห มันยิง 3 แบบ Steph Curry โห มันไม่ได้ cross over แบบจอร์แดนพูลแต่ว่าการ read แต่ละอย่างเนี่ย ผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคมาก ๆ ในชุด 2 ของ Warrior ที่ได้ขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าอะไร ได้ขึ้นมาเป็น ball handler ของทีมอะนึกภาพออกไหม คืออันนั้นอะจบเลยอะ เออ และอย่างลูกนี้นะครับ อย่างลูกนี้คือทางด้านของโจวีเรเขียนว่า เฮ้ย มันจะหมดเวลาแล้วนะครับ มันจะหมดเวลาแล้วคริสพอลเลยบอกว่าให้ช้าเห็นไหมคริสพอลบอกช้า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 ก่อนช้าก่อน แล้วก็ call Spain pick and roll เนี่ยเห็นไหมมือคริสพอล call Spain pick and roll นะเรียก Spain pick and roll มาปั๊บเนี่ยดูเวลาดูเวลาเสร็จ ไปปุ๊บเนี่ย Spain pick and roll เลยครับ มีสกรีนให้ screener แล้วก็ให้ตัวที่สกรีนคนแรก roll เข้าไปปั๊บแล้วพอจ่ายไม่ได้ พอจ่ายไม่ได้เสร็จปั๊บก็เห็นพอสเซมกี้แล้วสิ่งที่เขาทำคือ relocate กลับมา แล้วสิ่งที่พอสเซมกี้ทำผมก็ชอบคือเนี่ย attack เสร็จ kick ออกมาให้คริสพอล fake ทีหนึ่งหายไปเลยครับ หายไปเลยครับแมตต์ไลอันแล้วก็ยิงสวบเนาะผมรู้สึกว่า เอ้ย โอเค โอเค <laughs> เห็นป่ะ โอเค เอ้ย ไม่ได้แย่นี่ ไม่ได้แย่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นในการคุมชุด 2 อันนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นลูกทำแต้มถูกปะอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกทำแต้มของคริสพอลเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นแล้วว่า โอเค การดึงเกม การรับรู้ mismatch การมองเห็นว่าควรเล่นแผนอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย โอเคคริสพอลใช้ได้แล้วว่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปต่อกันที่ลูก assist กันครับนะเราไปต่อกันที่ลูก assist ของคริสพอลกันหน่อยว่า เอ้ย เขาทำได้ดีแค่ไหนเนาะ และอย่างที่บอกครับ เนี่ย5 7 12 เนี่ย ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยนะครับเกมเจอฟีนิกซ์ด้วย เนี่ย4เกม 9 12 7 8.5อ่ะอย่างเช่นเกม Sacramento Kings เนาะ เกมเจอ Sacramento Kings เนี่ย ก็เป็นตัวอย่างที่ผมเรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วกันฮะ ในการ assist แต่ผมขอไปเป็นเนาะนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีในการ assist ซึ่งอันนี้เป็นชุด 2 นะ เห็นว่าเป็นชุด 2 แล้วไม่มีเคอรี่แล้วนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เนี่ย คือเราจะไม่ได้เห็นอะไรหวือหวามากนักหรอกครับ จากคริสพอลเนี่ยนะ แต่ว่า run ตาม play ง่ายๆ set ball set ตัวเจอเซตนู่นเซตนี่เซตนั่น อ่ะ อย่างเช่นลูกนี้ high screen pick and roll ปั๊บ เนี่ย เห็นแล้วสองตัวสองตัวเสร็จ เนี่ย เห็นไหมคือผมคิดว่า ถามว่าจอร์แดนพูลทำได้ไหมทำได้ครับ แต่คำถามของผมคือ consistent หรือเปล่า นึกภาพออกไหม คือพอเจอ high screen pick and roll อย่างเงี้ยซาโบนิสก็ขึ้นมาสูง พอซาโบนิสขึ้นสูงนี่ reject screen reject screen เสร็จตาม 2 ต้องมีตัว tag นึกภาพออกไหมคือมัน force ให้มีตัว tag แล้วพอเมอร์เล่เข้ามา tag นิดเดียวเมอร์เล่เข้ามาใน paint แล้วก็จะเห็นว่าเขาจ่ายไปตัว open แล้วก็ยิงลงไปเนาะคือผมไม่ได้บอกว่าจอร์แดนพูลทำอะไรไม่ได้เลยนะ ผมเชื่อว่าเขาทำได้ครับ แต่ความ consistent เนี่ยแหละ คือสิ่งที่ผมยังไงก็ยังตั้งข้อสังเกตเสมอว่าเขาทำไม่ได้ดีอ่ะ เออ นึกภาพออกไหม นะฮะอ่ะหรืออย่างลูกนี้ จริงๆลูกจริงๆผมรู้สึกว่าคริสพอลเป็นคนที่จริงๆมันเก่งมานานแล้วแหละตอนอยู่ซันผมก็เคยทำคลิปนะปีที่แล้วหรือว่าปีที่เข้าชิงสักอย่างเนี่ยว่าโหแม่ง point god จริงอ่ะอย่างเช่นลูกนี้ผมว่าเห็นได้ชัดเลยว่าอ่ะ คือมันเห็นแล้วอะเนี่ยมันเห็นแล้วเนี่ยลูกนี้คือแม่งมอง Klay Thompson แล้วเว้ย พอมอง Klay Thompson เสร็จปั๊บ แม็กกีไม่เข้าแม็กกีไม่เข้าเสร็จก็จ่ายแล้วก็ได้ easy เนี่ย คือผมชอบมากคือผมไม่ได้ชอบเลยที่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เขาเป็นตัวจริงแต่ผมค่อนข้างชอบที่เขาอ่ะเป็นผู้นำชุด2นึกภาพออกปะคือปีที่แล้วอ่ะเห็นปัญหาชัดเลยว่ามันไม่มีคนถือบอลจอแดนพูลมันถือไม่ได้นะครับ คือมันถือได้แต่มัน run play ไม่เก่งพอ run play ไม่เก่งเสร็จพอแม่งทำแต้มไม่ได้ก็หมดมุกแล้วแล้วก็สุดท้ายให้เคถือเคถือ8วิเคถือ8วิยิงมั่วอีกอ่ะจบอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะอย่างเช่นลูกนี้นะเราให้ดูไปแล้วนะครับทีนี้มาลูกต่อไปอันนี้คือเกมล่าสุดที่เจอกับเพลส์นะ เนี่ยชุด2ล้วนๆเพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นว่าCPT เนี่ยค่อนข้างมองเห็นว่า เนี่ยลูกอย่างเงี้ย ลูกอย่างเงี้ยนึกภาพออกปะ เขาไม่ผมอาจจะไม่ได้ดูทั้งเกมเยอะมากนะแต่เมื่อไหร่ที่ผมเปิดไปเจอชุด2ผมก็ค่อนข้างโอเคตลอดลูก slip screen คริสพอลเห็นเร็วมากและมันสร้าง advantage ตรงนี้ได้นึกภาพออกปะ มันสร้าง advantage ตรงนี้ได้ดีว่าโอเค ถ้าคุณไม่ miss pass อะสิ่งหนึ่งที่พวก คนที่ assist เก่งๆอย่างนิโคลาโยคิชหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะไม่พลาดอย่างหนึ่งเลยคือไม่พลาดเมื่อเพื่อน cut ไม่พลาดเมื่อเพื่อน off screen ไม่พลาดเมื่อ คนคนหนึ่งได้โล่งๆ get ปะ ซึ่งตรงนั้นอ่ะคริสพอลก็ทำได้ดีมาตลอดหมายถึงมาตลอดอาชีพนะไม่ใช่แค่เล่นกับ Warrior นะครับ เนี่ยอย่างเช่นลูกเนี้ยไอ้ถามว่าลูกเนี้ยแม่งมีดีอะไรแม่งไม่มีดีอะไรหรอกนะครับแต่ประเด็นคือแมตต์ไลอันอ่ะข้างบนมัน3อ่ะนึกภาพออกไหมแล้วไอ้สองคนนี้แม่งไปโดน GP2 คริสพอล no need เลย no need to ทำอะไรเลยเอาไปเลยจึบ แล้ว one pass เนี่ยแล้วก็ได้ mismatch แค่นี้เองแค่นี้แหละครับที่ผมต้องการจากคริสพอล นะอ่ะอันนี้รอเนี่ยเห็นไหมได้ไซออนมาอีกแล้วนะได้ไซออนมาอีกแล้วนะครับ เนี่ยแล้วลูกนี้ก็รอ รอรอเสร็จรอเสร็จปับ อิ่ว คือเขาสตาร์ทเกมด้วยตัวเองได้ด้วยการ pick and roll นึกภาพออกไหมแล้วก็ เป็นคนที่จ่าย ปกติได้ด้วยจ่ายปกติหมายความว่าไงจ่ายปกติคือเป็นแบบ pure pure point guard คือรอเขาเล่น set play กันอะ แล้วคริสพอลก็รอหาที่ว่างหรือว่าเพื่อนที่ cut หรือว่าเพื่อนที่ได้ pin down ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือลูกแบบนี้แหละครับ นี่คือคำถามสำคัญเหมือนกันนะ คือผมคิดว่าพอลกับกรีนเนี่ยคงไม่ได้minute ซ้อนทับกันมากนัก ผมใช้คำนั้นแล้วกัน ผมใช้คำนั้นแล้วกันว่าพอลกับกรีนเนี่ย คงไม่ได้ลงเล่นด้วยกันมากนักนะครับ แต่ผมเพราะว่า role มันใกล้เคียงกัน ผมใช้คำนี้นะว่า role มันใกล้เคียงกันนะครับ หน้าที่มันใกล้เคียงกันเนาะเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ทั้งคู่ลงเนี่ย ทั้งพอลและกรีนลงเนี่ย มันอาจจะต้องมี play อะไรบางอย่างที่พิเศษขึ้นมาบ้างนะฮะ มันคงต้องมี play อะไรบางอย่างที่พิเศษขึ้นมาบ้างเนาะอ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดตรงจุดนั้นอ่ะแล้วทีนี้พอคริสพอลกับเคอรี่เล่นด้วยกันเนี่ยนะฮะ มันก็จะออกแนวว่าคริสพอลเป็นคนถือบอลมากกว่า และคริสพอลไม่ค่อยทำอะไรหรอกครับ คือคริสพอลเวลา off ball เนี่ยเขาจะไป off ball อยู่ตรง 3 แต้มนะครับ อยู่ที่ว่า Warrior จะดึง action ด้วยคริสพอลได้บ้างหรือเปล่า แต่นี้มี cut แล้วนะ อันนี้มี cut แล้วนะครับ เนี่ยอันเนี้ยถือว่าดีขึ้นนะ ตอน preseason เนี่ยผมไม่เห็นคริสพอลวิ่งไปไหนเลย เออ แต่ว่าลูกนี้มี cut ถามว่ามี cut ทำไม มี cut มาปั๊บวิกกินจริงๆวิกกินควรสกรีนให้พอนะ เออ เนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าคริสพอลก็พอที่จะมี action อะไรแบบนี้บ้าง รวมถึงนะฮะรวมถึงการเล่น double drag ผมชอบมากนะ ผมชอบให้คริสพอลอะไป set double drag เนี่ย double drag ก็คือสกรีน2ตัวนะฮะเนี่ย double drag ให้เคอรี่เนี่ยเห็นไหมสกรีน1สกรีน2คือผมว่าถ้ามีเคอรี่กรีนพอลอยู่ในสนามเนี่ย ผมรู้สึกว่าการเอา3คนเนี้ยมา action รวมกันเนี่ย ถือว่าน่าสนใจ ผมมองว่าน่าสนใจ เพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ยไอ้สองตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งอ่ะ คือเคอรี่อ่ะจะได้ POA เคอรี่จะได้คนที่กันเก่งที่สุด ถูกป่ะเคอรี่จะได้คนที่กันเก่งที่สุดไปเป็นตัวป้องกันเขาเดรมอนกรีนเนี่ยจะได้คนที่ป้องกันค่อนข้างกากสุด เพราะว่าเดรมอนไม่คิดจะทำแต้มอยู่แล้ว get ไหมเออ ส่วน CP3 เนี่ยจะได้ POA ชั้นรองหรือไม่ก็เป็นพวกที่ไม่ได้เก่งในการป้องกันคนถือบอลขนาดนั้นมา เพราะฉะนั้นไอการ double drag หรือว่าเรียก action ผ่าน 3 คนนี้มันค่อนข้างน่าสนใจเนาะเพราะว่ามันอาจจะ miss นู่นนี่นั่นอ่ะอย่างเช่นลูกนี้กลายเป็นว่าเคอรี่แม่งได้ไซออนแล้วเห็นปะเออจากทั้งที่เคอรี่ต้องเจอเฮิร์บโจนได้ไซออนแล้ว พอได้ไซออนเสร็จก็ isolation ถึงลูกนี้จะเวอร์นะ ถึงลูกนี้จะเวอร์ แต่ประเด็นคือ ผมชอบ action ที่แม่งลากไซออนมาเจอกับเคอรี่ เนาะคือลูกเนี้ยจะกู๊ดกว่ามากเลยสำหรับผม ถ้า CPT แม่งไปอยู่ตรง 45 ให้ใกล้กว่านี้แล้วเคอรี่จ่ายออกมานะครับ แล้วพออันนี้เข้าปุ๊บคิราเลวิสเข้าปุ๊บเดรมอนกรีน cut ก็จะ 3-2 อันนั้นอาจจะเป็นลูกที่perfect ที่สุด ซึ่งลูกนี้จริงๆ ผมก็ไม่ได้ชอบตอนจบนะครับ แต่ผมชอบ action ที่นำ3คนมาเล่นด้วยกันเนาะอ่ะหรือว่าอย่างเช่นลูกนี้ อย่างเช่นลูกนี้ที่ผมเปิดไปตะกี้ คล้ายๆกันเลยเนี่ย เห็นปะเล่น double drag เลยปั๊บเฮิร์บโจนปิดเคอรี่อยู่ โดนสกรีน1โดนสกรีน2เนี่ย แล้วประเด็นคือเฮิร์บโจนมัน under screen อ่ะ คือถ้ามันจะ fight screen ด้านบนก็แบบว่าเออก็อาจจะยากไปหน่อย นึกภาพออกปะก็เลยเล่นทางง่ายหน่อยว่า อ่ะ มึง under screen พอ under screen สเตฟก็มี space แล้วก็ได้ยิง เนาะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าโอเค มันมีวิธีเล่นหลาย ๆ อย่าง อย่างแรกเลยคือ คุณอยู่ในชุด 2 ปุ๊บ คุณโอเคนะ คุณเซตบอลได้นะครับ คุณเล่น pick and roll กับ JK กับ Trice Davis นะครับ คุณเซต weak side 3แต้มได้เนาะคุณไม่ได้เล่นเร็วมาก แล้วคุณมี turnover น้อย นี่คือเรื่องดีมากนะ กับการมี turnover น้อย แล้วพอคุณลงมาพร้อมกับเดรมอนกรีนในบาง minute เนี่ยนะครับ เออคุณก็เปลี่ยนตัวเองให้มี action เพิ่มขึ้น ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะฝึกกันมามากขึ้น แล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน action ตรงนี้ก็ต้องจริง ๆ ก็ต้องชมสตีฟเคอร์พอสมควรว่าเฮ้ยคุณทำได้ไม่แย่นะ ผมว่าคุณทำได้ไม่แย่นะ นะครับเนี่ยผมก็พูดไปเรื่อยอ่ะหมายถึงแบบ ผมก็พูดไปเรื่อยๆอ่ะ อย่างเช่น line up ที่ line up นี้ line up สำรอง จริง ๆ ไม่ใช่ line up สำรองหรอกแต่เป็น line up ที่แบบ มาผสมกับชุดตัวจริงอย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ยก็ดีคือ guard guard screen ต้องให้เจเลนกรีนอยู่ใน action พอเจเลนกรีนอยู่ใน action เสร็จปั๊บคริสพอลทำไงฮะคริสพอลมารับบอล รับบอลเสร็จจ่ายให้ Klay Thompson จริงๆ ลูกนี้ไม่ได้ว่างมากหรอกนะครับ แต่ประเด็นคือผม happy ที่มึงไป in action เยอะๆ เพราะว่าถ้ามีเคอรี่กับพอลเนี่ย จุดหนึ่งคืออีกฝั่ง เขาจะต้องยังไงก็ต้องส่งตัวประกบที่ไม่ดีสักคนมาอยู่กับสองคนนี้อยู่ดีอะนึกภาพออกไหมเนาะแล้วก็จะมีลูกแบบ เนี่ยลูกปิดเกมอีกแล้วลูกปิดเกมอีกแล้วมาสกรีนดิปั๊บ force สองคน force สองคนเสร็จ ส่งให้ซาริชยิง good decision นะครับ อันนี้น่าจะเป็น transition ป่ะ เออเราจะเห็นการเล่นที่มันมีความคิดอะเชี่ยกูแรงไปป่าวะ อ่ะ เนี่ย อ้าวอันนี้ไม่มีความคิดเท่าไหร่นะ อันนี้แม่งตันนะครับ ขอโทษที มานี้ อันนี้น่าจะมีแล้วนะ อันนี้น่าจะมีแล้วนะ บอกไปนู่นไปนู่น set screen นะครับ อันนี้ก็เป็น minute เดิมนะ เป็น minute ที่แบบว่าตัวจริงลงพร้อมพอลงพร้อมตัวจริงใน minute ที่ซ้อนทับกับคนอื่น ใน minute ที่ลงมาเป็นตัวสำรอง เนี่ย รอ รอ จิ้ว เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เนาะซึ่งผมไม่ค่อยเห็นจากการ์ดคนเดิมเบอร์ 3เท่าไหร่นะฮะ นะ ผมไม่ค่อยเห็นการ์ดคน ผมไม่ค่อยเห็น เอางี้ดีกว่า ผมไม่เห็น rhythm อ่ะ ผมไม่เห็น rhythm แบบนี้กับจอร์แดนพูลอ่ะ เออ เนาะแล้วที่ผมพูดเรื่องเกมรุกเยอะๆนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าเกมรับช่างแม่งฮะ เกมรับช่างแม่งฮะ เออ คือผมไม่ได้หวังอะไรกับเกมรับคริสพอลอยู่แล้วเนาะแล้วก็เนี่ย he has been cumulative plus 46 in 4 games เดือดมากนะ บวก 46 อ่ะ คือค่าบวกลบอ่ะ คือบวก 46 อ่ะ เออ เดือดจัดนะครับ เดือดจัดเลยเนี่ย บวก 46 นะ เอาง่ายๆคือชุดสำรองของ Warrior อ่ะ ตอนนี้ค่อนข้างดูดี ไม่ได้โดน outscore อ่ะ ไม่ได้โดน outscore อ่ะนะครับ อ่ะอย่างเช่นเกมเจอ Pelican เนี่ย Warrior สามารถกินเขาเรียกว่าอะไรทำแต้มได้มากกว่า Pelicans ถึง 15 แต้มเมื่อพออยู่บนสนาม และเคอรี่ไม่อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ผมรู้สึกว่า โอเค ในเมื่อคุณต่างสไตล์กันอะแล้ว threat ในเกมรับคุณแย่เหมือนกันเนี่ย ผมก็มองว่าจริงๆ เขาไม่ควรที่จะอยู่ใน line-up เดียวกันมากเท่าไหร่นัก ยกเว้นจะเป็น line-up ซ้อนที่มันต้องมีอยู่แล้ว แต่ตัวจริงเนี่ย มึงอย่าไปยุ่งนะคริสพอลตัวจริงอย่าไปยุ่งนะนะครับ เพราะว่าเคอร์ก็บอกไว้เหมือนกันว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย happy happy นะ เนี่ย happy happy เว้ย เออ ว่าคริสพอลไปเล่นเป็นตัวสำรองนะครับ ก็ชอบชอบเนี่ย Steve Kerr on Chris Paul acceptance to come off the bench is massive โอ้โห มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะ คือยิ่งใหญ่มากใช้คำนั้นเลย massive when a vet นะครับ มันยิ่งใหญ่มากเมื่อ veteran เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นผู้เล่น All Star ด้วย ยอมที่จะเสียสละ it set the tone โอ้ มันเป็นอะไรที่ทำให้ set the tone เนี่ยนึกภาพว่าทำให้องค์กรมัน เออแบบดูแบบมีภาวะเป็นผู้นำอ่ะนะครับ เนาะอ่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งแอนโทนีสเลเตอร์ลงไว้ว่าแกรี่เพตัน think คริสพอลนะครับการกลับมาของคริสการได้ตัวคริสพอลมาเนี่ย มันจะทำให้เคอรี่สดขึ้น เพราะว่าคริสพอลก็ take minute ที่เคอรี่จะต้องถือบอลเอง จะต้องเล่น pick and roll เอง จะต้องเซตทุกอย่างเองให้ได้มากขึ้นแล้วมันจะ fresh ขึ้นใน quarter 4นะฮะ มีอะไรอีก เดี๋ยวแป๊บนึงนะเนี่ย It's incredible to bring Chris Paul off the bench ซึ่งผมก็คิดเหมือนกันครับ incredible มาก กูขอบคุณมากที่ไม่ให้แม่งเป็นตัวจริงนะครับ แม่งเอ้ยนะแต่ว่าก็เข้าใจแหละ เข้าใจแหละว่า ทางด้านของคริสพอลเขาต้องลงแทนเขาเรียกว่าลงแทนเดรมอนกรีนเนาะซึ่งจริงๆ มึงจะใช้มูดดี้ก็ได้อะแต่ว่ามึงก็ไปใช้คริสพอลอะไรอย่างเงี้ยนะแทนที่จะใช้ตั้งแต่วันแรกๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรในเมื่อคุณเปลี่ยนแล้วผมก็เข้าใจได้ ในเมื่อคุณเปลี่ยนมาให้คริสพอลเป็น veteran แล้วเป็นตัวสำรองแล้วก็เข้าใจได้นะฮะอ่ะประมาณนี้นะกันเนาะประมาณนี้ พูดไปเรื่อยเลย ผมก็พูดไปเรื่อยเลยนะพอผมดู play แล้วผมก็ค่อนข้างที่จะโอเค ค่อนข้างจะ happy นะถือว่ามาคุยกันชิลๆแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าใครมีความคิดเห็นยังไงก็บอกมาแล้วกันนะ ใครที่เป็นแฟน Warrior นะครับ ย้ำอีกครั้งนะว่าผมให้เกรด Chris Paul B บวกเลยนะ ให้เกรด Chris Paul B บวกเลยนะ กับการอยู่ที่ Warrior ในฐานะชุด 2 ในการเป็นผู้คุมเกมรุกนะครับ เกมรับไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะ แล้วก็ได้ rotation ที่น่าสนใจทั้ง Moody Kuminga Trayce Jackson GP2 Dario Saric ที่เกมรับน่าจะ help เขาได้พอสมควร ก็น่าจะเป็นผลดีกับคริสพอลเหมือนกัน เราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอ่ะ minute ที่ซ้อนกับ DG minute ที่ซ้อนกับ Curry อะไรอย่างเงี้ยจะเป็น minute ที่โอเคแค่ไหนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็พูดไปเรื่อย แต่ขอลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายจ้า